ตุกตุกคนดีก็มีนะครับผม อย่ามองกันข้ามนะครับ ลูกค้าลืมของไว้นะครับ นี่นะครับผม iPad นะครับ หรือว่าอะไรไม่รู้นะครับผม นี่นะครับ จะเอาไปคืนส่งลูกค้านะครับผม นี่นะครับผมทำงานอย่างสุจริตนะครับ ไม่โกงใครนะครับ นี่นะครับ ไม่คดโกงใครนะครับผม ลูกค้าลืมไว้นะครับ จะส่งมอบกับลูกค้านะครับผม ไปกันเลยครับ นี่นะครับ ลูกค้าอาหรับนะครับ ลืมไว้นะครับผม จะนำส่งคืนลูกค้านะครับ ไม่คดโกง หากินอย่างสุจริตนะครับ นี่นะครับ พี่ลูกค้าบอกให้รอกี่นาที เขาลืมนี่ไว้อะ
อ๋อลืมของไว้ใช่ไหม
ครับผม นี่นะผม ส่งคืนลูกค้าอย่าง ส่งคืนลูกค้านะครับผม
รถคันไหนอะพี่
คนดีก็มีนะครับ โอเคครับผม โอเค go นี่นะครับผม iPad ลูกค้านะครับ Yes must go now.
You work here. Yeah,
Go now.
just uh, he need to the record the video for the return. Yeah.
I give him this and he come up.